อรุณผู้ค้นพบความมั่งคั่งที่แท้จริง อรุณเป็นหญิงสาวผู้ทำงานในเมืองหลวง เธอรู้สึกว่าชีวิตในแต่ละวันช่างเร่งรีบและว่างเปล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกอบรม ศาสตร์ของพระราชา ด้วยความสนใจ อรุณตัดสินใจเข้าร่วมการอบรม ที่นั่นเธอได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ลึกซึ้งและงดงาม ดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ อุดมการณ์อันแรงกล้าผลักดันให้อรุณตัดสินใจครั้งสำคัญ เธอลาออกจากงานประจำในเมืองหลวง เก็บข้าวของมุ่งหน้ากลับสู่บ้านเกิดอันเงียบสงบในชนบท ด้วยความฝันที่จะสร้างชีวิตใหม่ เมื่อกลับถึงบ้านเกิดอรุณพยายามแบ่งปันเรื่องราวและหลักการความพอเพียงที่เธอได้เรียนรู้ให้กับคนในชุมชน เธอเล่าถึงการพึ่งพาตนเอง การลดทอนความฟุ่มเฟือย และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ เวลาผ่านไปหลายเดือน อรุณสังเกตเห็นว่าความพยายามของเธอยังไม่เกิดผลเป็นรูปธรรม ชาวบ้านยังคงดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ ความผิดหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่อรุณไม่ยอมแพ้ อรุณตัดสินใจเปลี่ยนแนวทางเธอหันหลังให้กับความพยายามภายนอก และมุ่งหน้าสู่ภายใน เธอเริ่มต้นลงมือทำด้วยตัวเอง บนที่ดินเล็กๆของเธอ ปลูกพืชผักเลี้ยงสัตว์เล็กๆ และจัดการทุกอย่างด้วยหลักความพอเพียง วันแล้ววันเล่าเดือนแล้ว เดือนเล่าปีแล้ว ปีเล่าอรุณทำงานอย่างไม่ย่อท้อ เธอเรียนรู้จากธรรมชาติ เรียนรู้จากความผิดพลาด และปรับปรุงแก้ไขอยู่เสมอ แม้จะเหนื่อยล้า แต่เธอก็พบความสุขเล็กๆ ในทุกวัน 10 ปีผ่านไปที่ดินเล็กๆของอรุณได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่อุดมสมบูรณ์และพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง มันไม่ใช่เพียงแค่สวน แต่เป็นระบบนิเวศขนาดเล็กที่สมบูรณ์แบบ อรุณได้ประจักษ์ถึงการตื่นรู้และพบอิสรภาพอย่างแท้จริง เธอได้พิสูจน์แล้วว่าความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้นเริ่มต้นจากภายใน ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก และนี่คือเรื่องราวของอรุณ ผู้ค้นพบความมั่งคั่งที่แท้จริงในชีวิต ในวันหนึ่งอรุณนั่งมองผืนดินที่เธอสร้างมากับมือ เธอตระหนักว่าสิ่งที่เธอได้รับนั้นยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆ นั่นคือความรู้สึกมั่งคั่งมั่นคงจากภายใน ความสงบสุขที่แท้จริง อรุณได้ประจักษ์ถึงการตื่นรู้และพบอิสรภาพอย่างแท้จริง เธอได้พิสูจน์แล้วว่าความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้นเริ่มต้นจากภายใน ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก และนี่คือเรื่องราวของอรุณ ผู้ค้นพบความมั่งคั่งที่แท้จริงในชีวิต